อยากเล่นเฟซแต่สมัครไม่เป็นมาดูวิธีกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนกดเข้า Facebook ตรงนี้นะคะ จากนั้นให้ทุกคนกดเริ่มต้นใช้งาน หน้านี้เขาจะให้เราใส่ชื่อ นามสกุลที่เราต้องการจะสร้างบัญชี Facebook ของเรานะ จากนั้นให้เราใส่ชื่อลงไปได้เลย ทีนี้ก็กดนามสกุล สักครู่นะคะ พอเราใส่ชื่อนามสกุลเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทุกคนกดคำว่าถัดไป หน้านี้เขาจะให้เราระบุวันเกิดของคุณนะคะ ก็คือว่าให้เราระบุวันเกิดของเรานะ เราก็เลือกเลยว่าเราเกิดวันไหน พศ หนึ่งเก้าเก้านะ จากนั้นให้ทุกคนกดคำว่ากำหนด จากนั้นกดคำว่าถัดไป โปรดระบุเพศของคุณ ทีนี้ เตยเป็นผู้หญิงนะคะ เตยก็จะกด คำว่าผู้หญิง แต่ถ้าใครเป็นผู้ชายก็ให้ติ๊กคำว่าผู้ชายนะ จากนั้นกดคำว่าถัดไป โปรดระบุหมายเลขโทรศัพท์มือถือของคุณ ให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือ ของเราลงไปนะคะ พอเราใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดคำว่าถัดไป สร้างรหัสผ่าน ให้ทุกคนสร้างรหัสผ่าน Facebook ของเราเองนะ ทีนี้ให้ทุกคนสร้างรหัสผ่านได้เลย พอเราใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกคนกดคำว่าถัดไป ต้องการบันทึกข้อมูลการเข้าสู่ระบบของคุณใช่ไหม ให้ทุกคนกดคำว่าบันทึก อันนี้ยินยอมตามข้อกำหนดและนโยบายของ Facebook ให้เรากดคำว่าฉันยอมรับ หน้านี้เขาจะให้เราป้อนรหัสยืนยัน ก็คือว่ารหัส อ่าห้าตัวจะส่งไปทางเบอร์โทรศัพท์ของเราที่เราได้กรอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทีนี้ก็ให้เรากดเลื่อนหน้าจอลง อ่าทีนี้ทุกคนจะเห็นใช่ไหมว่าจะมีรหัสส่งมาประมาณห้าตัวนะคะ ก็ให้เรากรอกใส่ลงไปตรงคำที่ว่ารหัสยืนยันได้เลย พอเรากรอกรหัสเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทุกคนกดคำว่าถัดไป หน้านี้เขาจะให้เราเพิ่มรูปโปรไฟล์นะคะ ถ้าใครอยากจะเพิ่มรูปภาพเลยก็ให้เรากดคำว่าตรงเพิ่มรูปภาพนะ แต่ถ้าใครยังไม่อยากใส่รูปโปรไฟล์ก็ให้กดคำว่าข้าม ยินดีต้อนรับสู่ Facebook ถ้าของใครขึ้นแบบนี้แล้วแสดงว่าเราได้ทำการสมัคร Facebook เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนี้ให้ทุกคนกดคำว่า ไม่ใช่ตอนนี้ กดคำว่าข้ามนะ ก็ให้กดคำว่าข้ามได้เลย ทีนี้ให้เรากดคำว่าข้ามอีกทีนึง อ่า ทีนี้ทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่า เราได้ทำการสมัครหรือสร้างบัญชี Facebook เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น Facebook ของเราที่เราได้ทำการสมัครเมื่อสักครู่นี้นะ เตยจะพาเข้าไปดูในหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ก็ทีนี้ก็ให้ทุกคนกดไปตรงรูปโปรไฟล์ ทีนี้ทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่าบัญชีของเราได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เราก็จะมี Facebook เอาไว้คุยกับเพื่อนแล้วนะคะ ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ